นะส่ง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 เลยส่ง ส่งส่งว่าแล้วกัดไปอีกไปอีกส่งอีกส่งอีก ส่งอีกส่งอีกไปอีกส่งอีกสับเลยสับสับ
หยุดนะเว้ย
ไม่หยุดหรอกยาก
ย้อนนะ ย้อน
บอกแล้ว ก็ที่มันอาดึงอ่ะเชื่อป่ะ อุ้ย หมอมันย้อนมาข้างใน
ขึ้นไปลูก
โอ้โหตัว แต่ละตัวนะ ไซส์10ดูนะดูมันว่ายเครียดแรงดีซะด้วย ขึ้นได้เปล่า ดูก่อนมาเข้าไหนไม่ต้องดูหรอกยกไปเลย
มันจะรวบ
โอ้
ได้ปะ โอ้ยปลาดุกคาปากเลย
อ้าวทำไมไม่นาตกกี่รอบปลาดุกคาปากทุกรอบเลยวะ จัด
ไอ้
พูดได้ ทำไมเราตกอ้อมโลกมาแพ้หน้าบ้านทุกรอบเลยวะ เฮียอร่อยไหมนะ
เออกินเหล้าใหม่ก็ดี
อร่อยไหมล่ะไอสัตว์ อร่อยไหมล่ะ เดี๋ยวเพื่อจะบังคับเหมือนเดิมนะ
นั่นคืนน่ะเหรอ
เออ อะไรวะเนี่ยไปตกอ้อมโลกเลยชิบหายมาแพ้หมายหน้าบ้านตัวเอง
ปลากินหน้าบ้านตัวเอง
น่าดู ไปย้อนเข้าไปดิเพื่อน ว่าแล้วตบได้ยินเลยน้าไม่ได้ยินเลยเหรอ
เออก็ดึงเห็นที่แรกไง
เห็นมันตบเลยกระเด็นเลย ขย้อนเข้าไปสิ ถ้ามันไม่ขย้อนเราก็ต้องเอามันออก ปากก็ไม่อ้า ปาก อ๋อปลาดุกติดง่ามคอมัน โอ้โหสภาพ สภาพเลย โอ้โห
อ๋อเข้าลิ้นมือ
ต้องจับปลาดุกไว้ปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเห็นปะ
นี่เบ็ดอยู่นี่
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหนะเจอเบ็ดปะ เดี๋ยวกูไปเอาอาวุธก่อน ถ้าเราดึงย้อนกลับไปได้ปะ
นี่เบ็ด อ๋อเป็ดอยู่นู่น
รู้อะไรไอ้โดเหรอ
ดูครับ
ลึกเลย
ติดลิ้นปะ
จะหลุดแล้ว
ปากมันกว้างเนาะ
อืม
มันจึงงับ อ่านแต่นอนใต้ถุนห้องไม่ได้เลย
ตรงไหนครับ
ไปดูมัน
อยู่ตรงแคมป์เหรอ
เออ
มีตัวไหม
ฮะ
มีตัวไหม
มีดิ
เหรอ
กลางคืนนะมัน คนงานมันส่องเห็น
อืม
กลืนเข้าไปอ่ะ
มันงับขาห่าน
ขนาด
วิ่งตะเลิดออก
เหรอ
มันกลืน
ครอบตัวจะใหญ่กว่านี้ลูกมันตัวเท่านี้แหละ
อ๋อ
ตัวมันจะใหญ่กว่านี้
กลืนเข้าไป กลืนเข้าไป
วันนั้นผมไปผมว่าจะไปตกเห็นมันขึ้นอยู่ตรงนั้น
กลืน อืม
เออกลางวันมันก็มาห่านเป็ดไม่กล้าเล่นน้ำ
เหรอ อ๋อกลัวกัดขา
งับ เออ
เออ ก็น่าเนาะ